เยูเทพพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรย้ายราศีพ้นจากการทับดวงโรคพ้นจากดวงประเทศไทยในรอบเจปีจะส่งผลอย่างไรต่อ12รัคนาราศีตั้งแต่6มีนาคม2,559ดาวมฤติยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าดาวมฤตยูเป็นดาวพยม ดาวแห่งการทำลายล้างอาเพศเพศภัยโจรเข้าทับดวงโลกดวงประเทศไทยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิตของมนุษยชาติโดยเฉพาะเรื่องของโรคติดต่อที่ชื่อว่าโควิดอีกทั้งยังส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการดำรงชีวิตอาชีพทั้งหลายในการทำงาน เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนี่คือผลแห่งดาวมรฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างสิ่งเดิมเดิมและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ก่อกำเนิดขึ้นบนโลกกาตธแห่งนี้ วันนี้ตั้งแต่วันที่8ดีนาคม2566ดาวพฤติยูจะโครจรออกจากราศีเมษออกจากการทับดวงโรคดวงประเทศไทยโครจรเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนกระดุมพระของโรคของประเทศไทยเมื่อ84ปีที่แล้วเมื่อดาวพฤติยูโครจรเข้าเรือนพฤษภเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น2เหตุการณ์ครับ พ,พืศพเป็นเรือนกระดุมพระที่แปลความหมายว่าการเงินในระดับโลกครับเกิดการแลกเปลี่ยนด้วยเงินตาครั้งแรกของโลกในประเทศไทยในช่วง7ปีที่ดาวมฤติยูเข้าพฤชศใน8ปดปีที่แล้วเกิดการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือเหตุการณ์แรกครับดาวมริยูเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของโลกของประเทศเหตุการณ์ที่2ครับเมื่อดาวมริยูโคจรเข้า เรือนกระดุมพราเรือนเงินของประเทศของโลกโลก,ก็เล็งไปที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสูญเสียความตายเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นครับ <S <S คือสงคามโรคครั้งที่สองในช่วง7ปีนั้นที่ดาวรุติยูเล็งเรือนมรณะได้เกิดเหตุสมครามโรคครั้งที่สองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ84ปีถัดมาที่ดาวพฤติยูจะโคจรเข้าเรือนกระดุมภาคของโลกและเลงเรือนบรณะของโลกเราจึงจําเป็นต้องดูสีติในครั้งก่อนในครั้งเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์มาตรเดียมตัวครับว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ระบบการทางการเงินของโลกทั้งยิ่งใหญ่ใรที่เล่นเรื่องค่าเงินทํางานเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอันตราแลกเปลี่ยนตลาดเงินตลาดหุ้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลา7ปีต่อจากนี้อีกครั้งในเรื่องของสงครามการสูญเสียจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เราก็ต้องกลับมาโฟกัสและระมัดระวังตั้งตนบนความไม่ประมาทเช่นกันครับแต่ในวันนี้ครับสิ่งที่เราต้องให้ความสําคัญสูงที่สุดคือดวงชะตา ของทั้ง12ลัคนาราศีที่เป็นกัลยาณมิตรของผมครอบครัวชมรมเท้าวิรูปปักโขนคราชผมจะได้วิเคราะห์และพยากรณ์จากสีติเดิมเมื่อครั้ง84ปีที่แล้วที่ดาวมรติยูโคโจรเข้าราศีพฤศภว่าการโคจรย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในครั้งนี้หลังวันที่8มีนาคม2566 ทั้ง12ลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอะไรจะตีขึ้นอะไรต้องระมัดระวังเข้าไปผ่าดวงชะตาภาคพิเศษกันใน EP นี้ได้เลยครับลัคนาราศีเมษมริยิูย้ายออกจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภ มฤตยูยกออกจากดวงของโลกยกออกจากดวงของประเทศไทย8มีนาคม2566จนถึง18กรกฎาคม2572ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าไปสู่เรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีเมษใครเกิดราศีเมษลัคนาเมษครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดวงชะตาเปิดยกภูเขาออกจากอกเพราะตั้งแต่ปี2559วันที่6มีนาคมเป ต้นมาโดยประมาณชาวลัคนาราศีเมษโจนดาวมรตยูโคจรเข้าทับลัคนาเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงโคจรปั่นปวนดวงชะตาลัคนาราศีเมษข้อดีคือบางคนครับจากยาจกกลายเป็นเศรษฐีพลิกวิกฤตกลายเป็นโอกาสเจอการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอย่างคาดไม่ถึง โดนแรงเวียงจากร้ายกลายเป็นดีอย่างคาดไม่ถึงแต่หลายคนที่เกิดราศีเมษต,ตั้งแต่ปี2559ชีวิตจากดีๆจากรุ่งรุ่งจากไม่มีอะไรก็เจอมรสุมครั้งใหญ่ถาโถมเข้าใส่ในชีวิตบางคนถึงขนาดล้มทั้งยืนสุดลงไปแบบน้ำตาตกใน กืนไม่เข้าคายไม่ออกหลายคนชีวิตมีการเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายจนจำตัวเองไม่ได้ว่าก่อนปี2559กับหลังดึงบีนา2566 ตัวเองจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปได้ขนาดนี้นี่คืออนุภาพแห่งดาวมฤตยูดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงบางคนให้นิยามว่าเป็นดาวอาเพศเพศภัยทำลายล้างสิ่งเก่าและสร้างสิ่งใหม่หมเกิดขึ้นแต่ต่อจากนี้ครับดาวดวงนี้ที่84ปีจะโครจรเข้าชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งสักหนึ่งครั้งจะโครจรอ,ออกจากดวงชะตาไปแล้วทำให้ดวงโดยรวมนิ่งขึ้นเป็นปึกแผ่นขึ้น แข็งแกร่งขึ้นจุดที่เลวร้ายที่สุดจะผ่านออกจากดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษไปแล้วหลัง8ปบีนา2566อีกทั้งรออีกไม่นาน19เมษา2566 เทพเจ้าแห่งปัญญาและความสําเร็จดาวพฤหัสจะโคจรเข้าทับดวงชะตาและได้มาตรฐานราชาโชคดวงของชาวเมษจะเปิดเป็นอย่างยิ่งความสําเร็จทั้งหลายจะวิ่งตรงเข้าหาชาวลัคนาราศีเมษหนึ่งปีจากเมษา66ถึงเมษา67ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพบเจอความสําเร็จเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจนลัคนาราศีที่เหลืออีก11ลัคนาราศีต้องอิจฉาเรื่องที่ต้องต ต้องระมัดระวังมีบ้างเล็กน้อยดาวมริตยูโครจรเข้าสู่เรือนกระด,ดุมพระเล็งไปที่เรือ,มอนมลณะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งของตัวเองและของคนที่ท่านรักรอบกาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อยคนรักคนผูกพันอีกครั้งต้องระมัดระวังการสูญเสียของอันเป็นที่รักบางสิ่งบางอย่างระมัดระวังอย่าไว้ใจใครง่ายๆเรื่องของการเงินระมัดระวังจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเข้ามานะครับในช่วงจวังหวะเวลานี้แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการเงินเมื่อดาวราชาโชคทับตัวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเทวีโชคมาร่วมทับเป็นดาวผู้พลิกแพงเป็นดาวผู้เทคนิคเป็นดาวผ ู้ค้าขายไม่มีทางจนครับรายได้จะเข้ามาเรื่อยๆที่ต้องระวังคือรายจ่ายเท่านั้นและเด่นย้ำครับอย่าไว้ใจใครเรื่องการเงินง่ายๆเพราะมันอาจจะมีการคดโกงการเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นได้เท่านั้นเองครับแต่โดยภาพรวมดวงชะตาของลักนณาราศีเมษหลังจาก8มีนาคม2566ดวงเปิด เพ่งรวยประสบความสำเร็จพ้นจุดพ้นขีดที่อันตรายที่เลวร้ายที่สุดและจะมีแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นต่อจากนี้อย่างแน่นอนครับโดยสรุปครับ จุดสำคัญที่สุด8มีนาคม2566ดาวฤติยูโคจรย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภดาวมฤติยูโคจรออกจากการทับดวงโรคดวงประเทศทุกคนพลาดไม่ได้ครับวันที่8มีนาคมนี้เราจะต้องนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในดวงชะตาเราในกายสังขารทันหธาตุสอายตนะหกดวงจิตดวงใจของเราความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราสิ่งที่ไม่ดี ฝากไปกับดาวมรตยูดาวพระยมดาวแห่งความตายดาวแห่งการทําลายล้างนอกจากออกไปจากดวงประเทศไทยออกไปจากดวงโรคแล้วนําสิ่งไม่ดีของเราออกไปจากชีวิตเราด้วยครับเพราะฉะนั้น8มีนาคม2566ทุกคนต้องหาโอกาสในการทําบุญใหญ่ทําบุญใหญ่นี้ครับเราต้องทําบุญโรงศพต้องทําบุญถวายผ้าบางสกุลผ้าหอ่อศพต้องทําบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสะดุ้งมา หน้าตักอย่างน้อย9นิ้วขึ้นไปต้องทําบุญถวายผ้าไตจีวรชุดบวชสังฆทานปัดใจสีรวมถึงหาโอกาสทําบุญใหญ่ในการสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถเพื่อเปิดดวงชะตาผมอาจารย์สันมหาทศด,ดาราวันที่8ปดีนาคม2566จึงได้เชิญชวนเรียนเชิญกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าวิรูป,ปักโขนคราชทุกท่านทุกคนแฟนลับทุกท่านทุกคน ทั้งที่เป็นแฟนขับกันมายาวนานทั้งที่เพิ่งมาชมรายการผมจะจัดงานทาบุญใหญ่ณวัดรัย์สบโบสอนเขตน้องจอกกรุงเทพมหานครนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์จํานวน14รูปตามกําลังของดาวมฤุติยูเจริญพระพุทธมนต์สวดน,นบพระค้อเพื่อปัดเป่าทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยเสด็จจันไรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากดวงชะตาทุกท่านทุกคนและจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์ที่เป็น พระครูประหลัดอีกหนึ่งรูปมาทําพิธีบางสกุลตายบางสกุลเป็นนําสิ่งที่ไม่ดีของทุกคนฝากไปกับดาวมฤตยูที่กําลังจะเดินทางออกจากดวงโลกนวงประเทศไทยและจะไม่กลับมาอีกแล้วอีก84ปีจะนําทุกคน เหมือนตายแล้วเกิดใหม่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้มันตายไปให้เกิดใหม่มารับสิ่งดีๆในพิธีครั้งนี้ครับเราจะมีการทาบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจิวรสังฆทานถวายโรงศพบริจาคผ้าหอศพทําบุญร่วมสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถจะมีพิธีครับตัดเล็บมือทั้ง10นิ้วตัดผมหเส้นแทนด้วยขันห้านำรูปถ่ายนำเศษเสื้อผ้าของทุกคนมาทำพิธีสบปดเคาะลอย เคาะไปพร้อมกับปลา114ตัวที่เราจะปล่อยกันในวันนั้นเป็นการทําบุญใหญ่ด้วยนะครับและผมจะได้ทําพิธีพวงสวงสักการะน้อมส่งดาวมฤติยูให้ย้ายออกไปจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคนเปิดดวงชะตาเปิดมหาโพกทัพร์์สมบัติเคาะรับโชคให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีช่วงท้ายครับเราจะมีการนิมนตระสง์อีก4รูปมาทําพิธีเผาส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณ มณดดำทั้งหลายผมจะนิมนต์ให้ท่านส่วนมาติกาเพื่อเป็นการส่งสิ่งที่ไม่ดีดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมในเวรคนณุ๋ยมณดดำอวิชชาทั้งหลายที่ติดมาในดวงชะตาของทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีพิธีครั้งนี้เข้มข้นเข้มขังเพราะจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ส่งดาวมฤตยูออกจากดวงชะตาของประเทศของโลกเพราะอีก8 4ปีข้างหน้าผมคงไม่มีชีวิตอยู่คงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาใน การทาพิธีแล้วครับเพราะนั้นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตคือครั้งนี้ครับปากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในชีวิตไปกับดาวฤติยูให้พาออกไปจากดวงประเทศดวงโลกออกจากโลกกระทาดของมนุษยชาติทั้งหลายพลาดไม่ได้ครับทุกคนต้องมาร่วมพิธีในครั้งนี้รับเพียงจํานวนจํากัดเท่านั้นนะครับรายได้หลังหักค่าจ่ายทําบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยลาตร้อยสิบสี่ตัวทําบุญโรงศพหนึ่งโรงทําบุญบริจาคผ้าหอ่อศพรวมถึง บุญร่วมซ่อมแซมร่วมสร้างหลังคาพระอุโบสถวัดทรัพย์สบ,บสรใครเดินทางมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไกลไม่ได้สามารถฝากดวงชะตามาได้เพราะครั้งนี้ครับเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดประเทศเกิดจังหวัดเกิดมาผูกดวงชะตามาทําพิธีคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมเล็บเตรียมผมเตรียมเส,เสื้อผ้าเตรียมรูปถ่ายเป็นการทําพิธีแบบเข้มขน้นเข้มขังส่วนบางคนครับไม่ม ปัจจัยร่วมบุญร่วมพิธีแต่อยากเดินทางมาด้วยก็ขอให้ท่านมีเพียงแค่ค่ารถไปค่ารถกลับหรือขับรถมาเองมีน้ํามันขับมาขับกลับก็สามารถร่วมพิธีได้เพียงขอให้แจ้งความจํานงกับเจ้าหน้าที่ทางไลน์แอดทางเบอร์โทรศัพท์ของชมรมชาวปปาชาวิรุฬห์ฝักโหนคราชเพื่อจัดเตรียมเก้าอี้เพราะเราจะไม่รับวอล์กอินหน้างานนะครับมาแบบไม่แจ้งเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายครั้งที่แล้วคนมาร่วมพิธีเรือนพัน ครั้งนี้เราจะจัดให้ดีขึ้นเรียบร้อยขึ้นสัก สิทธ์ขึ้นเข้มขังขึ้นได้ทำบุญมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกครับจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ทำพิธีส่งดาวมฤตยูออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยจึงขอเรียนเชิญกัลร,ระยานมิตรทุกท่านทุกคนมาร่วมบุญมาร่วมพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาในครั้งนี้อีกครั้งเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันได้พูดคุยกันในพิธีนะครับแล้วเราเจอกันวันที่8มีนาคม2566เริ่มรงทะเบียนตั้ง แต่เวลา17นาฬิกาคือ5โมงเย็นเป็นต้นไปพิธีสวดนบพระเคาะพิธีสง์เริ่มเวลา20นาฬิกา14นาทีแล้วพบกันในงานพิธีนะครับรีบลงทะเบียนร,รีบจับจองที่นั่งด่วนแล้วพบกันครับขอบคุณทุกท่านและขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ